ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
ปาฏิหาริย์ หลวงปู่หมุน ทิตะสีโล หลวงปู่หมุน ทิตะสีโล บนดินแดนอีสานใต้ นับว่ามีครูบาอาจารย์หลายท่าน ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชน นอกจากจะมีวัดปฏิบัติที่งดงามแล้ว ท่านยังมีคุณวิเศษอีกหลายด้านที่เป็นที่ประจักษ์ หนึ่งในนั้นคือ หลวงปู่หมุน ทิตะสีโล วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับประวัติของหลวงปู่หมุน ทิตะสีโล สกุลเดิม ศรีสงคราม เกิดเมื่อวันพฤหัสบดี เดือนห้า ปีชวด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ณ บ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบสี่ ปี ครอบครัวได้นำไปฝากกับพระอาจารย์ศรีดา เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน ผู้ที่เป็นพระที่เชี่ยวชาญด้านกรรมฐาน และมีวิชาอาคมที่เก่งมาก กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทำการอุปสมบท โดยมีหลวงพ่อศรีดา เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพ็ง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ทิตะสีโล แปลว่าผู้มีศีลตั้งมั่น พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลวงปู่หมุน เริ่มออกธุดงค์แสวงหาประสบการณ์ ซึ่งในสมัยนั้นต้องยากลำบากกับการเดินทาง เพราะการผจญกับสิ่งที่มองไม่เห็นเช่น ภูตผีปีศาจ หรือสัตว์ร้าย แต่หลวงปู่ไม่ได้ย่อท้อแต่อย่างใด กระทั่งได้ศึกษาวิชาอาคม จากสำนักตักศิลา แห่งบ้านจิกใหญ่ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี และได้ศึกษาคัมภีร์มหาพุทธาคม อันเป็นแม่บทของคัมภีร์ปฐมัง คัมภีร์อิทธิเจ คัมภีร์มหาราช คัมภีร์ตรีนิสิงเห ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งอำนาจจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตำราพิชัยสงคราม เช่น คัมภีร์นิติประกาศิต คัมภีร์ธนูระเวท ว่าด้วยการแต่งเครื่องครอบมนในสงครามเป็นต้น จากนั้นท่านได้ติดตามพระอาจารย์ทองดี ที่มาจากอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคาย ธุดงค์ไปทางภาคเหนือเข้าเขตพม่าเป็นเวลาหนึ่งปี ต่อมาได้ธุดงค์ลงภาคใต้ ไปพำนักกับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ เพื่อแลกเปลี่ยนวิชากับพระอาจารย์ทิมอยู่ประมาณปีเศษ ก่อนธุดงค์เข้าเขตประเทศมาเลเซีย เพื่อจะเรียนวิชากับพ่อท่านครนวัดบางแซะ หลวงปู่หมุนยังได้มีโอกาสเรียนวิชาจากพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ วัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้ของที่ระลึกจากพ่อท่านคล้าย คือชานหมากเม็ดใหญ่ จากนั้นก็เดินธุดงค์เรื่อยมา จนกลับสู่เขตอีสานอีกครั้ง และได้พบกับหลวงปู่ศรี ฉันทสิริ ในป่าแถบจังหวัดหนองคาย และได้วิชาลบผงสีจากหลวงปู่ศรี ซึ่งได้สืบทอดมาจากสมเด็จพุทธาจารย์โต วัดระฆังโคสิตาราม ช่วงหนึ่งของการธุดงควัตรในจังหวัดอุบลราชธานี ท่านยังมีโอกาสร่ำเรียนวิชากรรมฐานกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ซึ่งวิชาวิปัสสนากรรมฐานที่ท่านได้ศึกษากับหลวงปู่มั่นนี้ ท่านได้เล่าว่า ในช่วงที่หลวงปู่ต้องการเจริญสมณธรรม เป็นธรรมอันล้ำลึก ยากยิ่งที่ผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงจะล่วงรู้ถึงอารมณ์ของวิปัสสนานี้ได้ ขณะสนทนาธรรม หลวงปู่มั่นได้ปรารภกับหลวงปู่หมุนว่า ท่านหมุน ท่านเก่งพอตัวอยู่แล้ว หากไม่เจอกัน หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปริยัติ ปฏิบัติและปฏิเวทให้สอบถามท่านแหวนได้ เพราะเขาเก่งมาก นอกจากนี้หลวงปู่มั่น ได้มอบของที่ระลึกให้คือ แผ่นจานอักษรใบลาน ม้วนเป็นลูกอมกลมๆ เขียนเป็นภาษาขอมว่า เยธัมมา เหตุปภวา เป็นต้น และธนบัตรรัชกาลที่แปด พร้อมลายเซ็นหลวงปู่มั่น ภายหลังหลวงปู่ได้มอบให้โยมแม่ท่านไป สำหรับประสบการณ์ปาฏิหาริย์ต่างๆของหลวงปู่หมุนนั้น มีอยู่ว่า เจ้าของโรงเลื่อยย่านวัฒนานคร ได้ประสบการณ์แปลกประหลาดเกี่ยวกับหลวงปู่คือ เมื่อช่วงกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เขาได้เข้าไปทำธุระยังประเทศลาว ขากลับได้อาศัยรถกระบะนั่งกลับในช่วงกลางคืน ระหว่างทางมีฝนตกหนัก เขาได้นั่งอยู่ท้ายรถกระบะที่ไม่มีหลังคาคลุม ซึ่งนั่งรวมกับคนงานไทยประมาณ เจ็ดถึงแปด คน มีความกลัวมาก จึงตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงปู่หมุนให้มาช่วยคุ้มครอง พอถึงที่หมายแถวกระบินบุรี ผลปรากฏว่าเจ้าของโรงเลื่อยผู้นั้นไม่เปียกฝนเลย ส่วนคนงานอื่นๆที่นั่งท้ายรถมาด้วย เปียกฝนทุกคน พอมีเวลาจึงเข้าไปกราบหลวงปู่ขอสร้างกุฏิถวาย เพราะช่วงนั้นท่านเพียงกลางกดนอนในกระต๊อบเก่าๆเท่านั้น เมื่อประมาณเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีชาวอเมริกันกลุ่มหนึ่งมาเที่ยวที่วัด เพราะเห็นมีธรรมชาติสมบูรณ์ ผ่านมาเห็นหลวงปู่หมุน จึงถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก หลวงปู่ยกมือ ห้ามไม่ให้ถ่ายแล้วพูดว่า ถ่ายบ่ได้กล้องสิแตก ฝรั่งเหล่านั้นฟังไม่เข้าใจ จึงกดชัตเตอร์ถ่ายภาพออกไป ผลปรากฏว่า กล้องราคาแพงนั้นเกิดเลนร้าวขึ้นมาทันที ทำให้ฝรั่งกลุ่มนั้นแปลกประหลาดใจ และเกิดความเลื่อมใส จึงเข้ามากราบหลวงปู่ และถวายเงินสดประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ท่านรับเงินนั้นแล้วก็โยนเงินปึกนั้นคืน แล้วบอกว่า ข้าบ่ได้มาหากิน เอาเงินของเองคืนไป สมัยหนึ่ง เมื่อกลางพรรษา หลวงปู่ได้ปลุกเสกลูกอมชานหมาก และมวลสารต่างๆ เพื่อจะนำมาสร้างพระรุ่นแรกของท่าน ในกลางดึกสงัด ปรากฏว่ามีเสียงสุนัขเห่าหอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พอรุ่งเช้า พระอธิการจอย ได้เข้ากราบนมัสการถามเรื่องนี้ หลวงปู่ตอบเป็นปริศนาธรรมว่า นายผีเขามา พาพวกผีป่าต่างๆมาฉีดยา นายผีที่ว่านี้ อาจจะเป็นเจ้าแห่งภูตผี คือท่านท้าวเวสสุวรรณก็เป็นไปได้ ส่วนพวกผีป่าที่มาฉีดยานั้น ก็พากันมาขอส่วนบุญส่วนกุศล พอดึกสงัดคืนที่สอง ปรากฏว่ามีเสียงกุฏิท่านสั่นสะเทือนเหมือนเกิดแผ่นดินไหว พอรุ่งเช้าท่านบอกว่า ครูบาอาจารย์มาช่วยกันปลุกเสกให้จนกุฏิสั่น หลวงปู่จึงยกมือไหว้ครูบอกว่า ขลังพอแล้ว เดี๋ยวกุฏิจะพัง ช่วงที่พระอาจารย์ตัว ศิษย์เอกหลวงพ่อกวย ตระเวนหาพระอาจารย์ที่เก่งๆ ได้เข้าไปกราบหลวงตามหาบัว และขอของดีจากท่าน ปรากฏว่าท่านบอกว่าไม่มี ถ้าชอบในวัตถุมงคลอิทธิปาฏิหาริย์ ให้ไปหาหลวงตาหมุนโน่น ซึ่งกว่าพระอาจารย์ตัวจะค้นหาหลวงปู่หมุนได้ เป็นเวลาถึง สิบห้า ปี กว่าจะได้เจอ โดยคำบอกเล่าของพระอาจารย์มงคลวัดสุทัศน์ จึงได้เดินทางไปกราบนมัสการด้วย หลวงปู่หมุน ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อยเก้า ปี โดยวาจาสิทธิ์ของหลวงปู่หมุน ที่ได้กล่าวไว้ก่อนละสังขารคือ ของของฉันสร้างเองกับมือ ใครมีไว้บูชา จะหมุนโชคลาภร่ำรวยตลอดเวลา ทำมาค้าขึ้นไม่มีวันจน ประกอบสัมมาอาชีพใดก็รุ่งเรือง เจริญลาภยศสรรเสริญ จะมีชื่อเสียงหอมขจรขจาย ขอให้เป็นคนดีคิดดี ทำดี ละเว้นชั่ว คุณพระจะรักษา เทวดาจะคุ้มครอง แม้นว่าฉันจะตายไป ของของฉันจะขลังกว่านี้อีกหลายร้อยเท่า น้ำลายไอปาก ลมปราณ ที่จะประจุลงไปด้วยพลังจิตอันเข้มขลังของฉัน ย่อมเป็นหนึ่ง บ่เป็นสอง ครบเรื่องเป็นองค์พระที่ดีทั้งนอก ดีทั้งใน ฝากไว้ในแผ่นดิน ให้เลื่องชื่อลือนาม ลือเรื่องถึงเมืองแมน